สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะอ่ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะพวกแกนะคู่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่ทุ่มครึ่งนั่นเอง ไปกันที่โอลด์
Okay.
แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาของแมนเชสเตอร์อยู่ที่แปด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะ จะดวลกับไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งดูสถิติเหมือนไม่แย่ แต่ฟอร์มตุปัดตุเป๋เหลือเกินนะต่างจากอาร์เซนอลเลยของมิเกล อาร์เตต้าซึ่งลุ้นแชมป์ต้องกลับไปเป็นจ่าฝูงให้ได้ต้องชนะเกมนี้เพราะเมื่อคืนซิตี้อัดฟูแล่มหงายท้องไปแล้วเนี่ยนะอาร์เซนอลชนะสี่แพ้หนึ่งจากห้านัดล่าสุดถือว่าฟอร์มร้อนแรงมาก
Okay.
Head to head สูสีห้าเกมล่าสุดที่เจอกันนะจ๊ะอาร์เซนอลชนะไปสามและเป็นยูไนเต็ดชนะไปสองถือว่าสูสีมากนะดูจาก head to head แต่ฟอร์มหลังยูไนเต็ดสู้ไม่ได้เลยนั่นเองอ้าวตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะยูไนเต็ดประตูใช้องเดรเดอะซงติงโอนาน่านะนะครับมีอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นชันเฮนมันสมซาเหลือทนวานบิซาก้าเดียวโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันอชหอไอชิบหายนั่นเองจ๊ะเซนเตอร์แบ็กจำเป็นนะพี่บ่าวเกษมวิโรจน์จับคู่กับไอจอนจอห์นนี่เอแวนส์นะตรงกลางสกอตเดอะกู้ภัยผีแม็กเทนฮาร์กมิเนจับคู่กับคอบบี้เดอะของใหม่ไมนูนะจ๊ะและตัวรุกวันนี้หายเจ็บกลับมาแล้วคิดถึงคิดถึงนะบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงนะทางซ้ายเป็นอเลฮาโดนิวเดอะมุ่งกานาชายกานาโชทางขวาไอ้หมุนอันโตนี่และกองหน้าตัวเป้าอย่างรัสมุดเดอะซ่อนแอบฮอยลุนนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูอาร์เซนอลหน่อยประตูเป็นดาวิดลาปูเฮ้ดาวิดลาย่านะจ๊ะแนวรับมีวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกาเยสตรงกลางใช้เดคแลนน้องข้าวไรส์นะจับคู่กับโทมัสปาเตแล้วก็ตัวรุกใช้มาตินเดอะกัปตันโอเดอร์การ์ดข้างบนบุคโยไคเมกาซาก้าเล่นร่วมกับแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมันอย่างไกน้องไก่ฮาแวร์ตนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้สนองบุกมาบังคับชนะห่างสองประตูเพื่อจะโอเคฟินเฟอร์ได้หนึ่งประตูไม่พอนะหูอื้อข้างหนึ่งซื้อดำดูแล้ว
Okay. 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 Okay.
วันนี้ยูไนเต็ดไม่รอดหรอกอาร์เซนอลวันนี้มาเอาตายเลยเพราะยังคงได้ลุ้นแชมป์อยู่แล้วน่าจะบุกมาเอาชนะยูไนเต็ดได้สบายๆด้วยซ้ำดูเหมือนจะแบบสู้ได้อย่างนั้นอย่างนี้สู้กันไม่ได้เชื่อว่าอาร์เซนอลวันนี้บุกมายิง สองศูนย์ ต้องมีเจ๊ดำว่าแบบนั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะไอ้ปืนใหญ่แฟนเพนียงอาร์เซนอลโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok เจ๊ดำ Official นะจ๊ะแล้วก็ ไอ จี ของเรา follow กันได้เจ๊ดำ underscore official นั่นเองนะอีหอยหลอดนะอ้าวมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย
Okay.